สวัสดีตอนค่ำๆครับผม วันนี้ผมจะพาไปดูแสงสว่างระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ ผมใช้หลอด ดี ซี ขนาด สิบสอง วัตต์ อันนี้ความสว่างที่ถ่ายอยู่นี่ก็เป็น แสงสว่างพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ มาดูความสว่างนะครับ หลอดขนาด สิบสอง วัตต์ ก็ให้ความสว่างอยู่นะครับ นี่จากกล้องนี่ก็เห็นนะครับ แล้วก็ในห้องพระนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะประหยัดนะครับ ผมใช้เปิดทั้งบ้าน ดูความสว่างนะครับ ความชัดของ สิบสอง โวลต์ อันนี้ผมใช้แบตเตอรี่เจล สว่างเห็นนะครับ ความสว่าง อันนี้ไม่ได้ใช้ไฟบ้านเลยนะครับ ความสว่างก็ทั้งบ้านเลย ผมใช้ ดี ซี สิบสอง โวลต์หมดเลย แล้วเดี๋ยวไปดูในบ้านกันนะครับ ผมใช้อยู่ประมาณ สิบ กว่าหลอด ก็ตอนเช้าก็เหลือให้ใช้นะครับไฟ จะเป็นตัวนี้นะครับ สิบสอง โวลต์ มาดูความสว่างนะครับ อันนี้ในบ้าน มันก็จะประหยัดนะครับ ผมไม่ได้ใช้เปิดไฟบ้านเลย อันนี้หลอดขนาด เจ็ด วัตต์ แต่ถ้าความสว่างจะเป็นหลอดเหมือนคล้ายๆนีออนนะครับ พัดลมนี้ก็ พลังงานแสงอาทิตย์หมดครับ ไฟก็เหลือครับผม อันนี้เป็นห้องนั่งเล่น อันนี้ก็หกเจ็ดหลอดละ แล้วเดี๋ยวไปดูในห้องครัวนะครับ ห้องครัว ห้องครัวใช้อยู่สองหลอด บวกกับหลอดเจ็ดวัตต์ด้วย ความสว่าง อันนี้ก็ ผมเดินไว้รอบบ้านเลย ครับดูความสว่าง อันนี้หน้าห้องน้ำ แล้วเดี๋ยวไปดูห้องน้ำนะครับ ความสว่างของมัน ปึ๊บ แหม อันนี้มาถ่ายให้ดูเล่นๆครับ เผื่อใครอยู่นา ไม่มีไฟฟ้าก็หลอดเดียวว่าสว่างอยู่นะครับเนี่ย ความสว่างก็เห็นทั่วห้องหมด กินไฟ สิบสอง วัตต์ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าบ้านนะครับ อันนี้ห้องพระ ห้องพระผมใช้สามหลอดกับอีก หลอดละเจ็ด เจ็ดวัตต์ ก็คือไฟมันเหลือครับผมก็ติดเยอะแต่ปกติหลอดเดียวก็เห็นครับ ถ้ายิ่งอยู่นานนี่ไม่มีไฟฟ้านี่เอาระบบสิบสองไปใช้ได้เลย เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกันนะครับ นี่หน้าบ้านก็ ความดูความสว่างหน้าบ้านนะครับแต่ผมมีสปอตไลท์ด้วยสปอตไลท์หลายดวง ก็คือไฟระบบแสงสว่างผมไม่ได้ใช้ไฟหลวงเลย ใช้ไฟบ้านอย่างเดียว ดูความสว่างนะครับอันนี้ก็จะสว่างทั้งคืนนะครับยันเช้า แล้วก็ ไปที่โรงรถครับผม ถ่ายไว้เป็นข้อมูลครับเผื่อบ้านใครไม่มีไฟฟ้า ระบบสิบสองโวลต์มันก็จะประหยัด ไม่ต้องใช้อินเวอร์เตอร์แปลงไฟ นี่ครับโรงรถ แต่ว่าที่ส่องนี้เป็นสปอตไลท์ขนาดยี่สิบห้าวัตต์ อันนี้ก็จะเป็น หลอดสิบสองวัตต์เหมือนกัน อันนี้ก็สว่างยันเช้าผมเปิดยันเช้าเลย ผมตั้งอัตโนมัติก็คือหกโมงเย็น ก็จะติดอัตโนมัติ พอหกโมงเช้าสว่างก็จะปิดอัตโนมัติ อ่ะนี่ครับ ความสว่าง อันนี้สยามเอ้ยสนามหญ้าหน้าบ้าน ก็คือเราเดินก็จะมองเห็นนะครับ รวมแล้วผมใช้ประมาณสิบห้าหลอด ที่ผมใช้อยู่ทั่วบ้าน วันนี้ก็เอาบรรยากาศยามค่ำนะครับยามค่ำๆประมาณทุ่มกว่าๆละ ระบบสว่าง แสงสว่างรอบบ้าน บ้านผมมีต้นหมาก อ่าวันนี้ผมก็มาถ่ายให้ดูเล่นๆนะครับ เผื่อบ้านใครมีไฟฟ้าไปเป็นแนวทางในการใช้ระบบแสงสว่าง โดยที่ประหยัดด้วย ประหยัดงบก็คือใช้แค่ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหน้าดีกว่าว่าใช้อะไรบ้าง อ่ะมาพูดถึงงบแสงสว่างนะครับถ้าสำหรับใช้ประมาณสักสามหลอด สามหลอดถ้าแบบคนอยู่นาไม่มีไฟฟ้านะครับจะเป็น แบบ ใช้งบไม่เยอะ ก็คือใช้ไอ้ตัวนี้ก็ได้ครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่งตัวหนึ่งตัวก็ตัวนี้ ประมาณ พันกว่าบาท แต่มันมีรุ่นเล็กกว่านี้ แต่อันนี้มัน ห้าสิบ แอมป์นะครับ เราไม่ต้องใช้ถึงก็ได้ สามสิบ แอมป์ก็ประมาณ ห้าร้อยหกร้อย บาท หนึ่งตัว แล้วก็แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ หนึ่งลูก ร้อย แอมป์ แล้วก็แผง แผงสัก หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์ หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นี่ก็พอแล้วครับ ก็งบอยู่ประมาณ ถ้าแบต ร้อย แอมป์ ถ้าเป็นเจล เจลนี่อายุการใช้งานระบบแสงสว่าง มันก็จะอยู่ได้นาน ก็ประมาณ สามถึงห้า ปี อยู่ที่เราใช้ด้วย แล้วอาจจะอายุได้นานกว่านั้น ก็คือแบตลูกหนึ่งประมาณเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็แผง แผงก็ถ้าเป็นแผงไม่ถึง สองร้อย วัตต์ มันชาร์จเต็มอยู่แล้วครับ ร้อย แอมป์นี่ก็อยู่ประมาณ พันเจ็ด พันแปด งบก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าพัน หกพัน ยังไม่ถึงหมื่นนะครับ ยังไม่ถึงหมื่น ติดตั้งเอง ใช้ระบบแสงสว่างได้สบายๆครับ วันนี้ผมก็มาถ่ายข้อมูลให้ดูนะครับ สวัสดีครับ